มาแน่
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้า
อิ่มแล้วบ่กินเลยนั่นนี่
มากินเมียงปลาน้ำเพชรจ้ะ ตะหน่อยเผาปลาให้ มาจ้ะพี่น้อง เพชรตำน้ำจิ้ม
บัดนี้บ่กินเลย
ค่อยเอาข้าวปุ้นให้ก็ว่าหือซั่น
เอาสั่ง
ห่อเมียงน้ำกัน
สั่ง เป็นหยัง
อิหยัง
จ้ะ
อย่าโยกตีนไหมลูก เมียงเก่ง เมียงปลาข้อน้อย
เอาหยัง นี่ข้าวปุ้นนี่ไปเอาข้าวกินไปกินทั้งพุ่น เอามากินทั้งนี่ เชียวหยัง กราบสวัสดีเด้อพี่น้องสุภูสุคนครับผม มากินเมียงปลา ใหม่ๆสดๆครับผม อ่ะสีเลาะออกให้มึง ปลาหน้าบ้านเฮามันหวานมันนุ่ม ละมุนลิ้น
แซ่บเนาะ มันบ่นี่นะมันบ่คาว
มาพี่น้อง ตอนหน่อยย่างสุกโพดย่านมันบ่สุก บ่แม่นมืออาชีพเท่าใด แต่ว่าก็
ถ้าย่างสุกเนื้อมันสิติดอันหนังมันสิติดเนื้อ
หนังมันสิติดเนื้อ บ่มืออาชีพปานใดเนาะ แต่ว่าย่างงามอยู่เพราะว่าเม็ดเกลือแล้วโตบ่หัก นะ ถือว่าผ่าน ถ้าบ่สุกก็สิเลือดแดงเกินไปนะ ปลานี่บ่แม่นลาบงัวนะพี่น้อง
ไม่ได้กินดิบดิ
จะปลาแซลมอนกินดิบได้อยู่ อ่ะคำโอโอครับผม พ่อ น้ำจิ้มแพ้ว่านี่
จ๋า
จังสี่เลยพี่น้อง หน้านี่เขาเจ้ากำลังสาหลุมสาปลากัน
มาจ้ะ
คนมาจากกรุงเทพไหมแม่ เนาะ
เจ้ากระซะ
ปลา สาหลุมต้อนรับปีใหม่เนี่ยได้กินปลาคนมาจากกรุงเทพพี่น้องมากอะ
แม่น
คนอยู่บ้านก็ บ่มีหยังเนาะเลี้ยงมีแต่หลุมปลาหลุมหยังเนี่ย กินสาปลา กินข้าวปลากันบัดนี้ม่วนเด้พี่น้อง
ม่วนละ พี่น้องมาครบเนาะ
เมื่อวานสาปลาไป
ได้ถังบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
ได้ทั้งมีแต่ตัวใหญ่ปลาคอ มีแต่รุ่นนี้ล่ะ นั่นเลยลูก นั่นเท่า มันลมมันมีฝุ่นไหม ธรรมดาจะหน่อยสิ
ล้าง
ล่าง
เพราะว่า เซาให้ตาน้อยล้าง เพราะว่าน้ำมันไปลงไป
แค่ว่า อีหยังก็
น้ำมัน
น้ำมันเป็นน้ำบาดาลไหมมัน <laughs> เป็นคราบเหลืองบัดนี้ไม่ถือสีแค่ว่า บ่ได้
มันบ่งาม
เดี๋ยวสิมันเป็นคราบอันนั้นเนาะ ถ้าว่าย่าน ถ้าสิเอา อันนั้นไปแปรงไปถูกับย่านสีลอก สีเหี้ยนลอกก็เลย สั่งแต่หน่อยบ่ให้ล้าง เดี๋ยวพาถูพื้นถูเอา เฮ้ยหวานเนาะแม่เนาะ
แม่น
ลองเฮ็ดกินเมืองพี่น้อง แต่หน่อยเฮ็ดกินดูอยู่ดอก
ทาลุม
ฮะ
สาหลุม
สาหลุม
พี่น้องก็ไปสา
เดี๋ยวสาอีกหลุมอยู่สงกรานต์หลุมนี่
สงกรานต์พี่น้องมาอีกก็สาอีก สาเที่ยวละหลุม
สองเทศกาลไม่เลย ห้าเดือนนี่เหรอครับ สงกรานต์ล่ะ
แม่นี่ก็สิ2 ปีอีกล่ะ
ลูกยังไงไปน่ะ
พ่อกับแม่ก็เฒ่าลงไปเรื่อย แซ่บ
แซ่บอีหลี
เยี่ยมมือ
เพราะว่าจะเผาตัวน้อยอยู่
ย่านกินบ่เบิดดิ
น้ำจิ้มบ่ต้องห่วงเลย
แต่หน่อยคือเผาปลาเก่งใช่ปะ
อันนี้ยังใหม่โพดนะเนี่ยเอ้ยมันยังสุกโพดมันเลยติดหนัง ธรรมดาเขาแกะหนังออกไหม เหรอ
เจ้าเคยเห็นที่เขาโอบขี้ดินนำบ่
อืม
เผาอ่ะ
อืม
สงสัยเมื่อวานนี้พวกตอเผามั้ง
บ่ไปเผา บ่มีเผามีแต่ย่างอย่างเดียว
ก็เห็นหัวปลาอยู่
จี
บ่
ย่างไฟ ขาลุมเราเมื่อสามกลมพุ่นละ เก็บปลาบ่ได้เนาะ
เก็บปลาบ่ได้ที่นี่ลุงใด <laughs> ได้มาเก็บ
ลุงใดเลยมาเก็บพี่น้อง น้ำกับบ่บก เมาเกียร์ขี้ตมอยู่
พากัน
<laughs> เป็นเจ้าตลกเลยล่ะ
อันซุ่มสูบไว้แม่พี่น้อง
มีแต่ลุงเมิดทนกับหมู่
ซุ่มสูบไว้ บ่ได้เก็บปลาพากันเมาก่อน
ลุงเมิดสุดยอดเลยอ่ะ
แม่นเราเก็บเจ้าหมกหอยเด้อ
เออ
เอิ้นเนนี่ไปเล่นน้ำขี้ตุ่มน้ำเราเราเก็บจนแล้ว ตอนนอกก่อนหมู่
เจ้ากลมอ่ะ
สามพุ่นน่ะ
สามเลย
นั่นเดี๋ยวลุงใดเก็บมาอยู่หั่น
บุ๋มซื้อมาอีก
เจ้
อยู่พุ่น อยู่พุ่นสามอ่ะ
นี่ลุงใดเก็บมาไว้นี่ข้อยเห็น3ขวด
มากินอยู่นี่อีกเด้อ กินเหล้าสองคนน่ะ หมดสามกลมอ่ะเจ้าคิดมึงมาสิเก็บป่าได้ แต่ว่าลุงมืดเก็บได้อ่ะ แล้วตอนนอกเลย ดีแล้วเจอนั่งสอดเลย ถ้ามันข่อยนี่โอ๊ยปวดหัวมัน มือมัดขึ้น
แต่น้อยบ่ได้กินน้ำเขาแต่น้อยเราบ่กินเหล้า
ตอนไหนบ่กินเหล้าครับกินแต่เบียร์
เรากินแต่เบียร์2ขวดแล้วก็เมาแล้ว
จังว่ากิน จังว่าบ่ได้ไปสังสรรค์นำเขาเจ้าเป็นหยังเขาเจ้ากินเหล้ากินเหล้าขาวครับ <laughs> แต่หน่อยได้กินบ่แม่นอันนั้นเด้ ตัวไหนได้กินซื่อๆตัวไหนก็สินั่นแหม มันบ่แม่นว่ากระแดะเด้
คนบ่เคยกิน
เคยกิน สมัยวัยรุ่นก็กินเรื่อยล่ะ
ข้อยโชคดีแต่ผัวบ่มักไปสังสรรค์นี่ล่ะพี่น้อง ผัวบ่มักไป นั่ง เข้าหมู่เข้าพวกเนี่ยเว้าเนาะหัวม่วนเว้าอยู่แต่ว่าเลาบ่มักไปนั่งแซ่นั่งกินนะ บ่ได้เว้าง่ายๆคือบ่ได้นำยากว่าซั่นเถาะ
บ่มักไปกิน
เออ เหล้านำหมู่นำพวกบ่มัก
นำหมู่นำพวกแต่ว่าไปอยู่
ไปอยู่ไปเว้า
ไปเว้าไปทักทาย
เออ
แล้วก็นั่น
แต่ว่าเรื่องว่าให้แพทย์นำไปเอิ้นเนี่ยตาน้อยบ่มี
มักสิมากินของเจ้าของ
เลาสิกินอยู่คนเดียวเหรอ แล้วเลาก็บ่มักเปิดเพลงบ่มักหยัง
เปิดอยู่
มื้อวาน
วิทยุ <laughs> เปิดฟังพอนอนหลับ
เพชรจะเย้ย
โอ้ข้อยก็กล่อมข่อยมันก็หลับไปเนาะ
แม่สิเว้าให้ฟังพี่น้องวานเราไปซื้อวิทยุมาเฮ็ดบาปแท้คัก เปิด <laughs> ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งก็เข้านอนบ่แม่นทุ่มหนึ่งแต่แหม6 โมงแลงค่ะ จนว่าฮอดตี 4เพชรลุกขึ้นมาจ่มเอา คนที่นอนก็บ่ได้นอนแหมพี่น้องบ่แม่นเปิดค่อยๆเด้เราถ้าเราเปิดค่อยๆเรานอนบ่หลับตาหน่อยน่ะ บัดนี้นี่ก็ไป เฮ็ดหูฟังเพิ่นน่ะ เฮ็ดหูฟังเพิ่นน่ะขาดเบิดเพิ่นบ่มีหูฟังใส่เพิ่นก็ต้องเปิดวิทยุที่เนี่ย ขนาดนอนอยู่คนละห้องน่ะพี่น้อง เพชรได้ลุกขึ้นมาจ่มเอา
เฮียนเฮามันเข้าไปแน่นๆมันก็กล่องนะมัน
เพชรจังเราจังปิด บัดนี้เครียดว่าเมียจ่มปิดประตูล็อกก่อนว่า
<laughs> เราบ่ได้กวนแล้ว
ยามมื้อเช้า สิลุกนึ่งข้าวว่าสิเอาลูกไปเปิดประตูบ่ได้ แต่หน่อยล็อกก่อน บ่ให้เอาลูกเข้า เลยพาเนเน่ไปนึ่งข้าวสองคน
อู้ยแซ่บครับพี่น้อง
เนาะ แซ่บๆหวานพอ
หวานบ่แม่ เดี๋ยวไปหาซื้อปลา
ต้องปลา
ปลาสุดๆปลาคอตัวใหญ่ไหม
ปลาเลี้ยงมันบ่แซ่บ
อืม
ไผ
เพิ่นสูบอยู่
อยู่ไส นี่
ทางเฮียนยาเลยเฮียนยาไป
บ่ ถามซื้อเพิ่น ปลาตลาดมันบ่แซ่บคือปลาอันนี้
ซื้อตัวใหญ่เนาะ ซื้อมะเผา
แม่นพอ
ต้มน้ำปลาให้นี่แหละเด้อพี่น้อง <laughs> กินข้าวปุ้นไปแล้วเด้อ
เราสิให้กินอีกอยู่
ฮะ
บิน
มันบ่บินแล้วมันบ่มีลม เอ๊ะ
เดี๋ยวสิให้กินอันไข่อยู่
มันบ่มีลมมันก็บ่บินน่ะ
อีหลาเขา
พุ่นไปเอาลูกบอล
อีหลา
ไปลูกบอลนะ
เข้าไปเป่าเค้กพิมพ์เด้อ
ไปลูกบอลมาไป โอ้
แม่พาเขาไป เป่าตะเวนอยู่ดอก เพราะว่าอีหลาบ้านอีหลาอยู่ไกล
ท่องซื้อให้กันหน่อยๆเอามาใส่
ซื้อให้แต่เกิด
บ่ได้ใส่จักเทื่อ แม่เก็บไว้ ใส่ข้อมือเพิ่นใส่ได้บ่
ให้ใส่แผงบ่ใส่ให้
ซื้อให้จะเกิดผุนพี่น้อง
เอาเอาเอา
อ้าวส้น
เอา
กล้อง ส้นกล้อง เออเดี๋ยวอย่ากด พุ่นย่างไปพุ่นย่างไปให้แม่เป้าให้ไป ไป พูดไปให้แม่จ๋าเป้าให้ แม่จ๋าเป้าให้แน่
มา อืม
ป้าป้าป้า ป้าป้า
มันสิบ่เผ็ดบ่
พี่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  น้องสูบไปเหรอ แนวแซ่บอุ้ย มีเลียดวะ เลียดโต๊ะข้างวะ
เอ้ยอย่ากินพ่อ
เป็นหยัง
เลียด
ของแซ่บ เลียดซ้ำเรื่อยๆมันสุกไหมแล้ว แซ่บมากเลย
ตอนนี้ มักกินพุงปลานะ แม่กินบ่เป็นนะ
กินหมดละเอ้า
เฮาใกล้สิได้เฮ็ดบุญใหญ่แล้วเนาะ
บุญใหญ่เหรอ เฮ็ดบุญเฮียน
บ่
เฮ็ดบุญเอ้ยตายลูกข่อย เฮ็ดบุญเฮียนเฮ็ด3 ปี
บ่
3 ปีต่อเนื่องกันเลย
อืม
ถ้าเฮ็ดบุญเฮียน
ปีเดียวบ่ได้
หนูว่าปีเดียว คลั่ม
อืม
เฮ็ดต่อเนื่อง3 ปี
เฮ็ดแล้วต้องเฮ็ด3 ปีเลยจ้ะ
ถ้าเฮ็ดแล้ว เฮ็ดต่อกันเด้บ่แม่นว่า
ขันเลยเด้
<laughs> ข้ามไปปีต่อปีปีต่อปี3 ปีติดต่อกันถ้าเขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮียน ปีหน้าอยู่ดีมีแฮงเฮ็ดบุญเฮียนเนาะ3 ปีต่อกัน
จ้างเคียงเพียง
บ่ได้จ้าง นิมนต์พระมา สวด
พรมน้ำมนต์อยู่
บ่แล้ว ยามมื้อเช้าจังหัน แล้วก็ยามมื้อแลงเพิ่นก็มา เขาเอิ้นว่าหยังอะ ข้อยก็บ่ฮู้แต่ว่าข้อยเคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ด
อืม
ถามพอมึง แก้มมันเนี่ยเฮ้ย
มันมีเลือด
กินหมดแล้วห้องแม่ ตัวมันไม่เดือดเลย มันบ่สุกช่วงคอมันบ่ มันสับ
เออเออเออ เออ ไล่ไก่แน่ลูกไปไล่ไก่เร็วๆ เร็วๆเร็วๆ
เฮ้ย แซ่บครับอุ้ย เอา
เดี๋ยวว่า เผาปลาจังไดไฟจังไปไหม้ตา
โอ้ย
เอ้าเป็นจังไดพ่อ สดเอา ไฟไหม้หนังตาดีว่าบ่กระเด็นเข้าตาคันเข้าตานี่บอดเด้ เซาเอาฮ้อนแล้วบ่
เกีย ออกห่อนอยู่เกียมันเด็ดเข้าตา สุดยอด
แซ่บ
ไม่ได้ปลาตัวน้อยพอ
เนาะ
จะหน่อยไปหาซื้อปลาก่อน เอาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ตัวแขนน่ะ
ทำขาตัวอยู่นี่แหละ
ปาด เอาขึ้นมาซี้ใส่ขาตุ้ยข่อยซั่น
เอาคือขอไปนั่งท่านล่ะ
เอาเล่น ยาค่ะกินคาบนี้แล้วก็เหลือคาบแลงจักสิกินหยัง
คาบแลงกินหยังหุงข้าว
เอาลูกไหมพ่อ เขาแล้วออกมาได้
โอ้ยแม่นแล้วเขาแบงสิ
เอาเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเบิ่งแม่แม่เอาเข้าไปโอ้โห
ไปก่อนพี่น้องแซ่บมากขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ไปเข้าเบิ่งแม่เอาออกมาเลย